สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเล่นกิจกรรมพิพิธภัณฑ์สิ่งล้ำค่าแห่งเมืองหนาวเสร็จกันแล้วเนาะซึ่งคนที่เล่นเสร็จไปแล้วจะได้ของรางวัลมาชิ้นหนึ่งก็คือ Self-Modeling Resin นะครับผมซึ่งไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่หายากมากๆ และมันก็ดีมากๆด้วย เพราะว่าเราสามารถเอาไป craft relic แล้วเลือก option หลักของ relic เนี่ยได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วด้วยความที่มันดีแบบนี้เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างหายากนะครับณปัจจุบันนี้มีแค่ สอง ช่องทางเท่านั้นที่จะหาชิ้นนี้ได้นะครับช่องทางแรกก็คือจากอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมที่เข้ามาเป็นช่วงๆนะครับซึ่งเดือนหนึ่งก็มีแค่ไม่กี่กิจกรรมเท่านั้นนะทุกคนแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ากิจกรรมที่เข้ามาเนี่ยจะแจกไอเทมชิ้นนี้หรือเปล่านะส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือได้จากบัตรพาสนะครับผมในหนึ่งซีซั่นเนี่ยเราจะได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ไอเทมชิ้นนี้ประมาณเดือนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองนะทุกคนโดยความที่มันหายากแบบนี้การที่เราจะเอาไปใช้สักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็เลยต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปใช้มั่วๆเราก็อาจจะมารู้สึกเสียดายทีหลังก็ได้เนาะฉะนั้นถ้าเราจะเอาไปใช้ทั้งทีเนี่ยเราก็ควรจะรู้นะครับผมว่าควรจะเอาไปใช้แบบไหนมันถึงจะคุ้มค่ามากที่สุดนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Honkai Star Rail ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม ก่อนที่จะไปดูกันผมก็มีเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ในตัวเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง หรือว่า หนึ่งจุดสาม เนี่ยเขาจะมี relic เซตใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ทั้งหมด สอง เซตด้วยกัน และก็เครื่องประดับอีก สอง เซตนะครับ แต่มันก็เป็นแค่ข้อมูลหลุดเนาะ ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะจริงไหม มันจะเข้ามาจริงหรือเปล่า หรือจะเข้ามาตอนไหนนะครับ ถ้าเรายังไม่แม่นใจแล้วเราไม่อยากเสียของฟรีๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราอาจจะเก็บไอเทมชิ้นนี้ไว้ก่อนนะทุกคน รอให้ relic ชิ้นใหม่เข้ามา แล้วเราค่อยไปคิดอีกทีนึงว่าเราควรจะใช้ไอเทมชิ้นนี้เพื่อเลือกออฟหลักให้กับ relic เซตใหม่ดีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนจะได้เตรียมตัวกันไว้ล่วงหน้าได้นะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือถึงแม้ว่าผมจะแนะนำว่าออฟนั้นออฟนี้มันดี แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการปั้นตัวเพื่อเอาไปเล่นตอนนี้ทันทีเลยเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะนะครับว่าเออต้องเอาไปใช้แบบนั้นถึงจะคุ้มหรือว่าใช้แบบนี้ถึงจะคุ้มเนาะ คือเราดูความต้องการของเราเป็นหลักนะครับว่าเราต้องการใช้ทำอะไร ถ้าเรามีตัวต้องการใช้ตอนนี้ แล้วมันขาดแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเราก็ใช้ใช้ไปเลยนะครับผมเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้นะ จะได้ไม่ต้องไปมัวแต่ดองหรือว่ามัวแต่เอาไปรอนู่นนี่นั่นจนไม่ได้เล่นสักทีนะครับ แบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเบื่อเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่ได้รีบหรือไม่ได้อยากจะซีเรียสอะไรอยากใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยก็ค่อยดูคลิปผมเป็นแนวทางในการใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานของ Self-Modeling กันดีกว่า หลายๆคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับ หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้วิธีใช้นะครับ ก็ให้เรากดยกมือถือขึ้นมานะ แล้วเข้ามาที่การผสาน จากนั้นเลือกอันสุดท้ายนะครับผมเราก็จะเข้ามาหน้าการผสาน relic นะ ใครที่ไม่ขึ้นนะครับ ต้องไปเล่นให้ถึงเลเวล สี่สิบ ก่อนนะ โหมดนี้ถึงจะปลดล็อกมาให้เราเล่นนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะสามารถ craft relic ได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะทุกคน แล้วทีนี้การ craft เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือให้เราใช้ เศษของหนังสือ หนึ่งร้อย เศษ เราจะสามารถ craft relic ได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แต่ว่าการ craft วิธีนี้เนี่ยมันจะสุ่ม option นะครับ เราไม่สามารถเลือกออฟหลักได้ว่าจะให้ออกเป็นออฟอะไรนะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ส่วนหนังสืออันนี้ถามว่าหาได้จากไหนก็จะหาได้จากการถอดแยก relic ห้าดาวนะทุกคนเนี่ยหนึ่งชิ้นเราจะได้หนังสือมา สิบ เศษนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าเราไม่ได้รีบเร่งหรือว่าไม่ได้จำเป็นต้องหาจริงๆ ไม่แนะนำให้ถอดแยกนะ เพราะว่า relic ห้าดาวมันหาค่อนข้างยากนะทุกคน และบางทีเราอาจจะได้เอาไปปรับใช้ให้กับหลายๆตัวอะไรแบบเนี้ยซึ่ง สิบ ต่อ หนึ่ง ผมมองว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลืองนะครับ เราเอาไปย่อยเป็น อี เอ็กซ์ พี ให้กับเลเวลของ relic เนี่ยจะคุ้มมากกว่านะครับ แต่ถ้าเราอยากจะลุ้นจริงๆ ก็สามารถย่อยเพื่อเอามา craft ได้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ผมแค่ไม่ค่อยแนะนำเฉยๆนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับในการ craft ก็คือการผสานแบบกำหนดเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้นี่แหละเราสามารถเลือก option หลักของ relic ได้เลยนะครับว่าเราอยากจะเลือกเป็น option ไหนนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีไอเทม Self-Modeling นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า relic แต่ละส่วนจะมี option ไหนที่น่าเลือกบ้างนะครับ ส่วนลำตัวนะครับ option ที่ผมแนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คืออัตรา critical กับเพิ่มปริมาณการรักษานะครับทั้งสอง option นี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งร่วมนะ เพราะว่ามันเป็นของคนละสายเนาะถ้าเราเล่นสายโจมตีอัตรา critical เราแทบจะได้ใช้กับทุกๆ ตัวที่เป็นสายโจมตีอยู่แล้วนะทุกคน ส่วนตัว heal นะครับผมเราก็ต้องใช้เพิ่มปริมาณการรักษาเนาะซึ่งทั้งสองออฟเนี้ยมันดันเป็นออฟที่ออกยากมากๆนะครับฉะนั้นถ้าเราไปฟาร์มแล้วมันไม่ได้ออฟทั้งสองอันนี้เลยสักทีเนี่ยการที่เราจะเอา Self-Modeling มาเลือกออฟหลักเป็น สอง อันนี้มันก็มีความคุ้มค่าที่เราจะแลกนะครับส่วนออฟที่มีความสำคัญรองลงมานะครับถามว่าแลกได้ไหมก็แลกได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องแลกมากขนาดนั้น ก็คือเสื้อที่เพิ่ม damage critical กับอัตราสร้างสถานะ ตัวละครที่จะใช้เสื้อเป็น damage critical เนี่ยตอนนี้ผมเห็นก็มีแค่โบรเนียนะทุกคนอาจจะมีตัวอื่นบ้างแหละ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นนะครับส่วนอัตราสร้างสถานะ ตอนนี้ก็จะมี Silver Wolf เนาะที่กำลังฮิตมากๆเลยนะทุกคนหลายๆคนก็กำลังปั้นกันอยู่แลกไปเนี่ยก็ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียดายหรือว่าจะเอาไปใส่ให้ลุงเวลก็ได้นะครับผมแล้วก็เซมโปอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ต่อมาก็จะเป็น relic ส่วนเท้านะครับซึ่ง relic ส่วนนี้เนี่ยผมจะขึ้นป้ายแดงๆเตือนทุกคนไว้เลยนะครับผมว่าไม่แนะนำให้เอา Self-Modeling มาเลือกออฟหลักของรองเท้าเป็นอันขาดนะครับคือไม่แนะนำไม่ได้หมายความว่าห้ามทำนะไม่แนะนำก็คือแค่ไม่แนะนำเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากทำจริงๆก็สามารถทำได้เหตุผลถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำก็เพราะว่ามันมีแค่สี่ option นั่นเองมีแค่สี่ออฟหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเวลาเราไปฟาร์มถ้ามันออกรองเท้ามามันก็มีโอกาสเยอะนะครับที่เราจะได้รองเท้าเพิ่มความเร็วหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีเนาะหรือถ้าเราฟาร์มแล้วมันไม่ออกรองเท้าเลยเราก็เอาหนังสือมารวมเพื่อสุ่มเป็นรองเท้าเลยก็ได้นะครับทุกคนแล้วเราค่อยไปลุ้นเอาว่ามันจะออกความเร็วไหมซึ่งท้ายที่สุดแล้วยังไงมันก็มีแค่สี่ออฟนะครับนั่นหมายความว่าสุ่มไปยังไงเนี่ยสุดท้ายมันก็จะต้องได้สักอันนึงแหละที่มันเป็นความเร็วหรือว่าพลังโจมตีนะทุกคนฉะนั้นนะครับผมการที่เราจะเอา Self-Modeling มาเลือกออฟหลักของรองเท้าเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับผมก็เลยไม่แนะนำมากๆนะทีนี้มาดูในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับผมสำหรับลูกแก้วเนี่ยก็จะมีแค่ออฟเดียวนะที่ผมแนะนำให้เลือกนะครับผมนั้นก็คือเพิ่ม damage ธาตุต่างๆนะครับซึ่ง damage ธาตุพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราไปลง Simulate Universe แล้วได้ลูกแก้วมามันไม่ได้ออกยากนะทุกคนเราจะได้เพิ่ม damage ธาตุมากันเยอะมากๆเนาะแต่ที่มันยากจริงๆคือการหาให้มันได้ธาตุตามที่เราต้องการหรือว่าตามที่ตัวเราต้องการเล่นนะครับถ้าเราไปฟาร์มแล้วมันไม่ออกธาตุที่เราต้องการจริงๆอย่างเราอยากได้ควอนตัมอะไรเงี้ยแต่มันไปออกแต่แบบจินตภาพน้ำแข็งลมสายฟ้าอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ใช้ Self-Modeling เนี่ยมาเลือกธาตุตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมก็มีแค่เพิ่มธาตุเนาะส่วน เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่า เอ ที เค Def อะไรพวกนี้คือมันเป็นออฟเกลือนะมันหาง่ายอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาอันเนี้ยมาแลกนะครับผมและสุดท้ายนะครับก็คือ relic ในส่วนสร้อย relic อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอยู่แค่ห้าออฟเท่านั้นแต่มันก็เป็น option ที่ออกยากมากที่สุดในเกมแล้วนะครับผมนั่นก็คืออัตราฟื้นฟูพลังงานนะซึ่ง option นี้เนี่ยเป็น option ที่แทบจะทุกตัวละครจำเป็นต้องใช้นะครับแต่ทีนี้ไอ option อัตราฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมันดันออกโคตรยากเลยนะทุกคนอาจจะมีคนดวงดีที่แบบได้มาหลายชิ้นนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคุณแค่อาจจะเป็นคนที่โชคดีแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนคุณเข้าใจไหมคนที่แบบโชคดีเนี่ยมีน้อยมากๆเมื่อเทียบกับคนเกลือนะครับอย่างเช่นผมอะไรแบบนี้ฉะนั้นนะครับผมถ้าเราจะเอาไอเทมชิ้นนี้มาเลือกเป็นอัตราฟื้นฟูพลังงานให้กับ relic ส่วนสร้อยนะผมเลยมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่านะส่วนออฟรองลงมาก็คือเอฟเฟกต์ทำลายล้างนะทุกคนเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยในช่วงแรกๆอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าเรายังไม่จำเป็นต้องเล่นเนาะแต่ในช่วงหลังๆนะครับที่ตัวละครเราเริ่มโหดแล้วเลเวลเราเริ่มเยอะแล้วเราต้องย้ายไปเล่นคอนเทนต์ Forgotten Hall เป็นหลักอะไรแบบนี้เอฟเฟกต์ทำลายล้างมันจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วกับผู้เล่นที่เก่งๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มหันมาใช้เอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะกันมากขึ้นแล้วนะอย่างตอนนี้ก็มีเซเล่กับสู้ฉางใช่ไหมที่หลายๆคนก็เริ่มหันมาปั้นเป็นเซตทำลายล้างกันแล้วนะครับแต่ว่าเซตทำลายล้างเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะคุณต้องเล่นเก่งระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีของระดับหนึ่งนะครับผมถึงจะสามารถเล่นได้ฉะนั้นไอเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยมันจะมีบทบาทมากๆในช่วงหลังๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นความสำคัญรองลงมาจากอัตราฟื้นฟูพลังงานนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ option ต่างๆที่เราสามารถเอา Self-Modeling ไปแลกได้นะครับผมโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งเสียดายนะทีนี้เรามาจัดอันดับความคุ้มค่ากันดีกว่านะครับซึ่งอันนี้ก็ย้ำอีกทีนะว่าเป็นการจัดอันดับโดยอิงตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแค่ฟังเป็นแนวทางก็พอนะไม่จำเป็นต้องทำตามหรือว่าต้องเชื่อตามผมทั้งหมดก็ได้นะครับมาดูที่อันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับความคุ้มค่ามากที่สุดเลยที่ผมแนะนำนะนั่นก็คือสร้อยนะครับถามว่าทำไมผมถึงให้สร้อยเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความคุ้มค่านะอย่างแรกเลยก็คือเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันใช้เวลาฟาร์มนานมากนะครับ Simulate Universe ไม่ใช่ว่าเข้าไปตีแป๊บเดียวได้เนาะเราต้องเสียเวลาเล่นนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ยากก็ตามนะในช่วงหลังๆเนี่ยแต่ระยะเวลาที่เราไปใช้ฟาร์มเนี่ยคือมันเสียเวลา แล้วแบบบางทีเราเข้าไปเล่นไม่ใช่ว่ามันจะ drop สร้อยไง มันอาจจะ drop เป็นลูกแก้ว มันอาจจะ drop เป็นสร้อยแต่เป็นสร้อยอีกเซตหนึ่งนะครับ แล้วต่อให้ drop สร้อยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ drop อัตราฟื้นฟูพลังงานนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการหาเนี่ยมันหานานมาก แล้วออฟที่ drop ให้เนี่ยก็ดันเป็นออฟที่ drop ยากมากที่สุดในเกมด้วยนะทุกคน ผมก็เลยให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเอาไปแลกเนี่ยก็คือแลกได้เลย ต่อมาอันดับที่สองผมก็ยกให้กับลูกแก้วนะครับผม ลูกแก้วเนี่ยก็ใช้เวลาหานานไม่ต่างจากสร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วลูกแก้วเนี่ยมันก็มีสิบออฟด้วย ออฟหลักที่ให้เราเลือกเนี่ยมันมีเยอะกว่าสร้อยอีกนะครับ แต่ที่ผมให้เป็นอันดับสองก็เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีสิบตัวเลือกนะครับผม แต่มันก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ออกยากนะครับ คือทุกอันเนี่ยมันออกพอๆกันหมดเลย แล้วก็แค่ต้องไปลุ้นอีกทีว่ามันจะได้ธาตุตามที่เราต้องการเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันดับที่สามในเรื่องของความคุ้มค่าก็จะเป็นเสื้อนั่นเองนะทุกคน เสื้อเนี่ยจะมี option หลักให้เราเลือกทั้งหมดเจ็ดออฟด้วยกันนะครับ แต่ว่าออฟอัตรา critical กับเพิ่มปริมาณการรักษาเนี่ยมันดันออกยากนะทุกคน แบบออกยากมาก แต่เมื่อเทียบกับฟื้นฟูพลังงานมันก็ไม่เท่านะ เดี๋ยวผมก็เลยให้เป็นอันดับสามนั่นเองนะครับผม และก็สุดท้ายนะครับผมก็คือรองเท้านั่นเอง อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละ ขึ้นตัวหนังสือสีแดงๆไว้เลยนะครับว่าไม่แนะนำให้เอา Self-Modeling ไป craft ของรองเท้านั่นเองนะ แต่ถ้าใครอยาก craft ก็ craft ได้นะ แค่ไม่แนะนำเฉยๆนะครับผม โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานไอเทม Self-Modeling เนาะ และก็ความคุ้มค่าในการเอาไปเลือกใช้นะครับ ความคุ้มค่าตรงนี้หรือว่าการจัดอันดับตรงนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเนาะ ก็ให้เพื่อนๆเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ แล้วก็ให้คำแนะนำกันได้นะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ